ตัว เอ ที เค เนี่ยเป็นหนึ่งในเขาเรียกผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับที่เรียกว่าเป็นเรื่องเครื่องมือแพทย์ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยารับผิดชอบ ไม่ว่าจะเรื่องของประสิทธิภาพเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็คุณภาพมาตรฐานต่างๆในการผลิต แต่ที่สำคัญนะครับ อย.ไทยเองเนี่ยมีการทดสอบเอาชุดทดสอบเนี่ยครับ เอ ที เค เนี่ยต้องมาทดสอบจริงๆ ในการทดสอบที่เราทำเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม ที่นะครับในตอนนี้ หนึ่ง ก็คือคณะแพทย์รามาธิบดีนะครับอันที่สองก็เป็นในส่วนของคณะแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับและรวมทั้งมอนะครับนะคณะเทคนิคการแพทย์เองของมอเองเนี่ยก็ร่วมด้วยช่วยในส่วนนี้นะครับหมายความว่าก่อนจะอนุญาตเนี่ยก็ต้องมาทดสอบถามว่าเกณฑ์ในการทดสอบเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับก็อันแรกเขาเรียกว่าความไวเชิงวินิจฉัยนะครับ sensitivity เนี่ยก็มากกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความจำเพาะเชิงวินิจฉัยเนี่ยนะครับหรือเรียกว่า specificity เนี่ยนะครับมากกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่จำเพาะ non specificity ก็ประมาณน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพูดง่ายๆเรื่องความไว sensitivity เนี่ยหมายความว่าเป็นบวกแล้วนะครับชุดนั้นก็ต้องตอบว่าได้ว่าบวกนะครับ specificity ก็คือลบก็ต้องเป็นลบเราไม่อยากให้มีทั้งบวกลวงและลบลวงมากนะครับโดยเฉพาะบวกลวงเนี่ยถ้าเป็นบวกเมื่อไหร่หมายความว่าเป็นแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นเนี่ยเขาก็จะไปอยู่ในหมู่คนที่เป็นขึ้นมาเนี่ยนะครับอันนี้จะมีปัญหามากส่วนลบลวงเองเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าบอกว่าเอ๊ะตัวเองเป็นแล้วบอกว่าไม่ได้เป็นนะครับมันก็จะมีปัญหาว่าเอ๊ะไปแพร่เชื้อไหมแต่เราบอกทุกครั้งเวลาใช้ชุดนี้นะครับมันต้องใช้ในคนที่มีความเสี่ยงสูงหรือว่าคนที่มีอาการนะครับที่บอกว่าเป็นการคัดกรองเบื้องต้นเพราะฉะนั้นความมั่นใจในส่วนที่เราอนุญาตไปนะครับจากการทดสอบจริงด้วยนะครับจากการดูข้อมูลเอกสารในเชิงวิจัยด้วยเนี่ยก็ขอให้มั่นใจในส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีความมั่นใจว่าผลิตออกมาแล้วนะครับจากสถานที่ผลิตที่ได้มาตรฐานทุกครั้งที่ผลิตออกมาแต่ละชิ้นแต่ละอย่างต้องเหมือนกันตลอดหลังออกสู่ตลาดเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่สำคัญนะครับเพราะนั้นก็จะมีการสุ่มการตรวจนะครับไม่ว่าจะผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามผมเชื่อว่าต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับในส่วนนี้ครับอยากให้พี่น้องประชาชนรวมทั้งสื่อมวลชนนะครับเข้าใจในประเด็นนี้ครับให้มั่นใจคุณภาพนะครับในตัวแทนของพี่น้องประชาชนก็คือผู้บริโภคของทุกท่านนะครับในการทำหน้าที่ในส่วนนี้ของอย.นะครับ